โปรแกรมจิต คำยืนยันเชิงบวก ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ สิบห้า นาทีในยามเช้า เป็นโปรแกรมสำคัญ ให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ สำเร็จ มั่งคั่ง และมีความสุข วันที่น่าสนุกและน่าคาดหวังได้ เริ่มขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะบรรลุทุกเรื่องดีๆที่ฉันต้องการ ฉันกำลังเติบโต ฉันก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือราชินีแห่งพลังงานบวก ฉันมีปัญญาที่จะหาคำตอบกับทุกปัญหา ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่รับผิดชอบและลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็ทำให้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันกำลังสนุกสนานกับชีวิต ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันจะไม่ต่อต้านตัวเองคนเดิมอีกต่อไป ฉันจะร่วมมือกับตัวฉันเอง ฉันจะดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติมเต็มแต่ละวันด้วยนิสัยที่ดี ฉันมีความสามารถพอ ฉันชาญฉลาดพอ ฉันแข็งแรงมากพอ ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่ง ที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันขอขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันขอขอบคุณในทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเอง วันที่น่าสนุกและน่าคาดหวังได้ เริ่มขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะบรรลุทุกเรื่องดีๆที่ฉันต้องการ ฉันกำลังเติบโต ฉันก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือราชินีแห่งพลังงานบวก ฉันมีปัญญาที่จะหาคำตอบกับทุกปัญหา ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่รับผิดชอบและลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็ทำให้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันกำลังสนุกสนานกับชีวิต ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันจะไม่ต่อต้านตัวเองคนเดิมอีกต่อไป ฉันจะร่วมมือกับตัวฉันเอง ฉันจะดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติมเต็มแต่ละวันด้วยนิสัยที่ดี ฉันมีความสามารถพอ ฉันชาญฉลาดพอ ฉันแข็งแรงมากพอ ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่ง ที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันขอขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันขอขอบคุณในทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเอง วันที่น่าสนุกและน่าคาดหวังได้เริ่มขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะบรรลุทุกเรื่องดีๆที่ฉันต้องการ ฉันกำลังเติบโต ฉันก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือราชินีแห่งพลังงานบวก ฉันมีปัญญาที่จะหาคำตอบกับทุกปัญหา ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่รับผิดชอบและลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็ทำให้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันกำลังสนุกสนานกับชีวิต ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันจะไม่ต่อต้านตัวเองคนเดิมอีกต่อไป ฉันจะร่วมมือกับตัวฉันเอง ฉันจะดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติมเต็มแต่ละวันด้วยนิสัยที่ดี ฉันมีความสามารถพอ ฉันชาญฉลาดพอ ฉันแข็งแรงมากพอ ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่ง ที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันขอขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันขอขอบคุณในทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเอง วันที่น่าสนุกและน่าคาดหวังได้เริ่มขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะบรรลุทุกเรื่องดีๆที่ฉันต้องการ ฉันกำลังเติบโต ฉันก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือราชินีแห่งพลังงานบวก ฉันมีปัญญาที่จะหาคำตอบกับทุกปัญหา ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่รับผิดชอบและลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็ทำให้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันกำลังสนุกสนานกับชีวิต ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันจะไม่ต่อต้านตัวเองคนเดิมอีกต่อไป ฉันจะร่วมมือกับตัวฉันเอง ฉันจะดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติมเต็มแต่ละวันด้วยนิสัยที่ดี ฉันมีความสามารถพอ ฉันชาญฉลาดพอ ฉันแข็งแรงมากพอ ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่ง ที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันขอขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันขอขอบคุณในทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเอง วันที่น่าสนุกและน่าคาดหวังได้เริ่มขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะบรรลุทุกเรื่องดีๆที่ฉันต้องการ ฉันกำลังเติบโต ฉันก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือราชินีแห่งพลังงานบวก ฉันมีปัญญาที่จะหาคำตอบกับทุกปัญหา ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่รับผิดชอบและลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็ทำให้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันกำลังสนุกสนานกับชีวิต ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันจะไม่ต่อต้านตัวเองคนเดิมอีกต่อไป ฉันจะร่วมมือกับตัวฉันเอง ฉันจะดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติมเต็มแต่ละวันด้วยนิสัยที่ดี ฉันมีความสามารถพอ ฉันชาญฉลาดพอ ฉันแข็งแรงมากพอ ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่ง ที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันขอขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันขอขอบคุณในทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเอง วันที่น่าสนุกและน่าคาดหวังได้เริ่มขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะบรรลุทุกเรื่องดีๆที่ฉันต้องการ ฉันกำลังเติบโต ฉันก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือราชินีแห่งพลังงานบวก ฉันมีปัญญาที่จะหาคำตอบกับทุกปัญหา ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่รับผิดชอบและลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็ทำให้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันกำลังสนุกสนานกับชีวิต ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันจะไม่ต่อต้านตัวเองคนเดิมอีกต่อไป ฉันจะร่วมมือกับตัวฉันเอง ฉันจะดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติมเต็มแต่ละวันด้วยนิสัยที่ดี ฉันมีความสามารถพอ ฉันชาญฉลาดพอ ฉันแข็งแรงมากพอ ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่ง ที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันขอขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันขอขอบคุณในทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเอง วันที่น่าสนุกและน่าคาดหวังได้เริ่มขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะบรรลุทุกเรื่องดีๆที่ฉันต้องการ ฉันกำลังเติบโต ฉันก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือราชินีแห่งพลังงานบวก ฉันมีปัญญาที่จะหาคำตอบกับทุกปัญหา ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่รับผิดชอบและลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็ทำให้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันกำลังสนุกสนานกับชีวิต ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันจะไม่ต่อต้านตัวเองคนเดิมอีกต่อไป ฉันจะร่วมมือกับตัวฉันเอง ฉันจะดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติมเต็มแต่ละวันด้วยนิสัยที่ดี ฉันมีความสามารถพอ ฉันชาญฉลาดพอ ฉันแข็งแรงมากพอ ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่ง ที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันขอขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันขอขอบคุณในทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเอง